ปุ๋ยย่อมมีประโยชน์ต่อพันธุ์พืชฉันใด กำลังใจก็ย่อมมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ท้อแท้และอ่อนแอฉันนั้น เพราะฉะนั้น การให้ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ก็คือการให้กำลังใจ ให้รอยยิ้ม ให้ความสนับสนุน ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ผู้ให้ย่อมเป็นที่ถูกใจของผู้รับ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จงให้กำลังใจ ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ความเมตตากรุณาต่อกันเถิดสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ และผู้ที่เป็นสมาชิกเก่า จงให้ไลค์ให้ Subscribe ให้แชร์ให้กระดิ่ง ซึ่งกันและกันเถิด